เล็บมันแห้งแล้วก็หายเหม็นสาบหน่อยหนู
เดี๋ยวเราพามาดูต้นถุงทอง ถุงเงินถุงทองยากาด เนี่ยไอแสบประจำบ้านเนี่ยมันเป็นไก่หลงไม่รู้มันหลงมาจากไหน ไอมันชื่อไอเจี๊ยบไก่หลงบ้าน ฉายา มันหลงมาจากบ้านไหนก็ไม่รู้มันมาอยู่บ้านนี้ จิกสะบั้นหันแหลก ยอดอะไรออกมาใหม่จิกหมด เราจะพามาดูวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูต้นถุงเงินถุงทอง เพิ่งเห็น ทุกคนดูถุงถุงทองเรา ใหญ่มาก ดูดิ ดูดิเอากำปั้นยัดเข้าไปได้เลยอะ จะดูข้างในมันดิ โห ถุงเบลเลอร์ สวยมากเลยดูดิ ชัดไหม เนี่ยมันเป็นสีทองเลยนะ เขาถึงเรียกถุงเงินถุงทองอันนี้ถุงทองออกมาใหม่คือถุงทอง ถุงใหญ่มาก เขาบอกยิ่งถุงใหญ่ ยิ่งมีเงินมีทองเยอะมีเงินมีทองเก็บเยอะ อันนี้คือถุงทองเหรอเจี๊ยบ ดูมันดิ เนี่ย รอยมันทั้งนั้นเลยเนี่ย จิกแหวงแหวงเนี่ยเนี่ย โอ้ มึงนี่ นี่ส่วนอันนี้เรากลับมาที่ถุงเงินถุงทองกันต่อดีกว่าอันนี้ถุงเงินถุงเงินเราก็ใหญ่เหมือนกันแต่ทำไมเงินเราไม่มีเพราะว่าตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มันกว้างมันไหลออกหมดเลยเงินน่ะ มันเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้แต่เราว่ามันมันก็มีส่วนอยู่นะ ถุงเงินถุงทอง ถุงเงินถุงทองเรา อันนี้ใบมันเริ่มแก่แล้ว เราก็ยังไม่ได้ ตัดเขาออก เขามาอยู่บ้านนี้ได้ประมาณ สามเดือนแล้วนะทุกคน ประมาณสามเดือน เดี๋ยวเราพาไปดูห่อเงินห่อทอง นี่ นี่คือห่อเงินห่อทองเราเอาลงดิน มีพี่ช่องหนึ่งเขาบอกมาว่าถ้าจะทำให้เขา ต้นไม่สูง เพราะว่าเพราะว่าต้นเนี้ยมันสูงได้ถึงสองเมตรเลยนะ วิธีทำให้เขาต้นไม่สูงก็คือเอาเขาใส่กระถาง แต่ว่าเราเอาเขาลงดินแล้วเนาะ อุ้ยมันเป็นไรไหมอ่ะ นี่ห่อเงินห่อทอง เห็นไหมเขาจะห่อเก็บไว้มิดชิดเลยเห็นปะ แต่ว่าอันที่ออกมาใหม่ทำไมไม่ห่อก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือว่ามันจะห่อไม่อยู่ หุย หุยหอย หอยเนี่ย ตัวกินต้นไม้เลยนะทุกคนเอาออก นี่ ดอกปทุมมาของเรา มีอยู่กอน้อยๆแต่ก็ออกดอกดีนะสามดอก นี่ดูมัน ดูมันอยากมีส่วนร่วมตลอดเว กินไหมเนี่ยหอยอ่ะ นางเดินตามคนนะทุกคน ติดคนมากแต่ไม่ให้คนจับ นี่อโกนิมาเราออกดอกค่ะ แต่ว่าไม่อยากให้เขาออกดอกเลย แต่เขาบอกว่าออกดอกแล้วจะโชคดี เดี๋ยวเราจะมาฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะเอาต้นถุงเงินถุงทองมาฝากแล้วก็เราอโกนิมาสวยๆมาฝากค่ะ บ๊ายบาย ดูสิ มันห่างได้ที่ไหนแล้วเนี่ยดูดิ โอ้ ดู จะเอาอะไร คือใจใจใจอยากจะได้อะไรเหรอฮะมาขอข้าวเหรอจอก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 เนี่ยฮะ ฮะ